วันอาทิตย์จับได้ สุภะใบแรก ใบที่สองตนุ คุณภาพเป็นตัวนี้นะครับเออชื่อมันเป็นกัมมะแต่ว่ามันไม่เอามานับนะมันนับสองตัวที่เป็น อ่าไพ่สตอรี่นะครับ อ่ะ ดูก่อนสิ สุภะ ตนุ สุภะมันคืออายุ สุภะคืออายุ หรือตัวเอง นะครับ อ่าสุภะคืออายุ คือตัวเอง ตนุก็ยิ่งเป็นใหญ่เลยคือตัวเองรวมความว่าสองใบนี้ถ้าอ่านให้สวยๆมันคือว่า ความสุขความสมหวังที่เกิดขึ้นจากตัวเองนะครับของคนวันอาทิตย์อ่ะหมอขอเขียนไว้ก่อน นะครับสุภะ อ้าวก็ตรงกับเลขหกดิ ถูกไหม สุภะเลขหกตรงกับตนุอ้าวก็เลขก็ซ้ำมาดิ วันอาทิตย์เน้นหกนะครับ คนอาทิตย์เน้นหกไปเลยใครมีแผ่นทอง ที่มีเลขหก ตะเอาไว้เลยนะครับแล้วก็ใครยังใครที่ไม่มี ให้เป็นเลขประจำตัวใกล้ๆตัวเองเนาะอย่างเช่นเกิดวันที่หก อ่าเดือนที่หก อะไรแบบนี้นะครับหรือมีเลขหกอยู่รอบๆตัวเลขรถเลขบ้านตะเอาไว้เลยนะครับ มันเป็นหกสุภะหกตนุที่เป็นภพขนานที่หมอบอก นะครับ หกสุภะหกตนุที่เป็นภพขนานที่หมอบอก หมอกำลังดูว่าตำแหน่งไหนมันมี กำลังสูงนะครับ มันไปได้ที่ตำแหน่งตนุ กัมมะอ้าวกัมมะอยู่ในตัวนี้ กัมมะอยู่ในตัวนี้ ตัวนี้ไม่ยากมันแปลว่าสิ่งที่กำลังจะมาและเป็นเรื่องดีๆตัวนี้กำลังดูอยู่ว่ามันตนุอะไรทำไมถึงเป็นไพ่ ที่เป็นอารมณ์แบบนี้นะครับ <coughs> มันมีมรณะมาอยู่บนหัวของตนุมรณะแปลว่าความรู้สึก อ่ะได้ละ แนวทางโคมอาทิตย์รอบนี้อันดับแรก ขอเป็นเรื่องของ ความรู้สึก นะครับ หรือ Sixth Sense ของตัวเองครับ confirm ครับ สุภะเนี่ย <coughs> ในทางหนึ่งมันเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรบุญกุศลเนาะจังหวะไหนที่ดวงเปิด จังหวะไหนที่ใจสบายเชื่อว่าเราไปทำบุญกันมาแล้วเนาะหลายๆคนช่วงวันพระใหญ่ที่ผ่านมาสองวันสองวันพระ เออตัวเนี้ยโดยเฉพาะคนในกลุ่มหมอได้พาทำอะไรหลายอย่างที่มันตรงจุดมันจี้จุดอะ จุดที่มันปิดปิดอยู่อะหมอพาจี้เปิดหมดเลย ไม่รู้คุณจะรู้สึกได้หรือเปล่าแต่รอบนี้ลองวัดดู นะครับ อ่าหมอจะพูดขอเป็นรวมๆเลยว่ามันรอบนี้คนวันอาทิตย์ให้ใช้ความรู้สึกหรือเซนส์ของตัวเอง ที่มันเป็นความรู้สึกจากความสบายๆเบิกบานใจนั่นแหละ อ่า confirm แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้มันบ่งบอกว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความฝัน หรือ จิตวิญญาณบางอย่างได้เออเอาเป็นว่าใครคนวันอาทิตย์ใครที่สัมผัสสัมพันธ์ได้อยู่แล้วเนาะเออช่วงนี้อาจจะมีความฝันแปลกๆหรือคืนนี้แหละนะครับคืนนี้แหละหรือถ้าไม่ฝันไม่มานิมิตในนิมิต อาจจะเป็นเรื่องของการลางบอกเหตุบางอย่าง อ่ะให้จับที่ความแปลกที่เกิดขึ้นรอบๆตัว confirm นะใครมีแผ่นทองไปที่แผ่นทองก่อนเลยอันดับแรก นะครับเน้นแผ่นทองนะตัวสุภะตนุก็คือเลขเกี่ยวกับตัวเองใครที่ไม่มีหมอใช้แบบนี้ เราบอกเลขเกี่ยวกับตัวเองนะครับ ให้คุณเอาวันอย่างเช่นคุณเกิดวันไหนคุณเกิดวันที่ห้า เดือนอะไรให้นับแบบสากลวันที่ห้าเดือนหนึ่งเดือนมกราเนาะอ่ะห้าหนึ่งละ คุณเกิดปีนักกษัตริย์อะไรให้นับลำดับนักกษัตริย์อย่างเช่นคุณเกิดปีกูลอ่าปีฉลูแล้วกัน ฉลูคือ อ่าลำดับที่สองถูกไหมชวดฉลู ก็แสดงว่าเลขประจำตัวคุณที่มาจากการถอดรหัสวันเกิดวันเดือนปีเกิดเป็นเลขห้าหนึ่งสอง เป็นรหัสการเกิดนะครับอันนี้วิชาหมอนะครับอ่าถ้าหมอบอกว่าเลขประจำตัวเลขวันเกิดปีเกิดคุณเอาตัวนี้ไปลองได้เลยแต่จะให้ดีมาทำแผ่นทองได้เลยนะครับอ่ะแบบนี้เลยนะครับคนวันอาทิตย์จบครับ ขอเพิ่มนิดนึง ไพ่คุณภาพมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นความรู้สึกตัวนี้มันไพ่กรรมะเนาะ กรรมะตัวนั้นเป็นเลขแปดในกระดานเป็นเลขแปด แปดคือการอ่าเรื่องโชคดีแบบฟลุกๆแบบไม่คาดหมาย วันอาทิตย์ใครที่เดินทางไปธุระ ประปรังต่างๆเช่นไปทำงาน นะครับ ไปธุระก็ได้ที่เกี่ยวกับนั่นแหละต้องเดินทาง นะครับมันมีเกณฑ์ที่มีโชคลาภมีตัวเลขอยู่นั้นด้วยไหม อย่างเช่นเลขยานพาหนะ ไปจ่ายค่าไฟเลขบิลใบเสร็จ ต้องไปจ่ายค่าโทรศัพท์แล้วมันมีเลขบัตรคิว เออเกี่ยวกับธุระประปรังที่เราจะทำแต่เลขตัวนั้นมันคุณต้องรู้สึกเลยนะเฮ้ย ได้มาเฮ้ย อะไรแบบเนี้ย เออไปพักห้องนี้เฮ้ย รู้สึกหรือไปพักห้องนั้นแล้วมันฝันเลยแปลกๆนะครับอ่ะแบบนี้เลยเพิ่มเติมให้คนวันอาทิตย์จบครับ ดังนั้นเลข นำโชคมันเป็นหกอย่างเดียวไม่ได้เนาะเพราะว่าหมอจะต้องให้สองตัว หมอให้แปดอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าเพราะใบนี้เป็นกัมมะกัมมะอยู่ตำเลขแปดนะครับเลขนำโชคคนวันอาทิตย์ยังเป็นหก แปด นะครับหกแปดแปดหกใครที่มีแผ่นทอง คนวันอาทิตย์ใครที่มีแผ่นทองนะครับ หมุนในวงกลมนะครับครั้งแรกไปหกตำแหน่ง หมุนครั้งที่สองไปแปดตำแหน่งคุณจะเจอตัวเลขนำโชคประจำตัวของรอบนี้ เอาไปติดติดเอาไว้ด้วยอย่าลืมนะครับใครยังไม่มีมาที่หน้าโปรไฟล์หรือตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าไปสอบถามได้เลยนะครับถ้าทำในไลฟ์นี้ถ้าสั่งในไลฟ์นี้ยืนยันว่าทันทันสิบหกนะครับ ส่วนเลขหน้าไพ่เป็นเลข หนึ่งแปดครับเลขหน้าไพ่เป็นเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งจบครับคนวันอาทิตย์